สวัสดีครับนี่พวกผมวิชัย ptt ครับวันนี้ อยู่กับสลีช่างเขียวนะครับ คันนี้ก็เป็น รุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเพลา6ล้อนะครับ แต่นี้ออกจากโคนมาเลยล้อมันเลยติดกันนะจริงๆมี4ล้อนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคขายดีครับ2เมตรคูณ4เมตรนะครับกว้าง2ยาว4สูงที่1เมตรนะครับ มีฝาท้ายทึบข้างคันนี้ในราคาที่ 65,000 บาทนะครับ เป็นคัสซีรางน้ำ5นิ้วนะครับบรรทุก10ตันนะครับ ไม่เกินนะครับไม่เกิน10ตันเพราะว่าตัวนี้เป็นเพลา6ล้อ110นะครับเป็น ที่สเปคเขาก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้เยอะกว่านี้ก็ต้องเป็นเพลา F นะครับ เพลา F ก็บรรทุกตั้งแต่13ตันขึ้นไปนะครับถึง18ตันอยู่ที่คัสซีนะครับถ้าเป็นราง5เนี่ยใส่ได้แค่13ตันนะครับผมขอ เรียนไว้ก่อนเพราะว่าราง5เวลามันยาวมันก็จะอ่อนตัวเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กราง5ค้ำ3ราง5ค้ำ3นะครับ5นิ้วค้ำ3นะครับ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ กระทะใหม่นะครับ ก็จะให้เป็นแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็ไปส่งที่อำเภอโนนสังนะครับไม่ไกลจากบ้านเราจังหวัดหนองบัวเหมือนกันนะครับ ของดีๆนะครับไม่ต้องไปหาไกลนะครับ อยู่ที่หนองบัวเรานี่แหละนะครับไม่ต้องไปหาไกล ช่างเขียวนะครับสาลีช่างเขียวคือถ้า เป็นรถลากอ้อยเนี่ยผมการันตีเลยครับว่าที่สุดของรถแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีเป๊กข้างให้นะครับเป๊กข้าง4ตัวก็ไว้เสียบไม้เวลาขึ้นอ้อยสูงๆนะครับ นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับที่วิชัยนะครับ 083-338-3507 ครับ 083-338-3507 นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็ หยุดงานนะครับ ไปส่งรถกันนะครับเครื่องปลูกอ้อยแล้วก็มีนะอยู่ข้างหลังเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ท่านใดสนใจเริ่มต้นตั้งแต่ 45,000 บาทขึ้นไปนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับผม เห็นรถเราเป็นไหนแน่เนาะครับ
สวยงามครับ
สวยงาม
ครับผม
อันนี้เฮาสั่งทางออนไลน์
ออนไลน์ครับ
ได้จริงบ่ครับ
ได้จริงครับ
ได้จริงส่งถึงบ้านส่งฟรีนะครับ
ครับ
นี่เขาอยู่บ้านใดเนาะครับ
บ้านวังมุ่นครับ
วังมุ่นตำบลอำเภอ
ตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสังครับ
จังหวัดหนองบัวเฮาล่ะเนาะ
หนองบัวครับ
โอ้มาส่งดึกจังหน่อย
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆครับสวัสดีครับ